ถ้าข่อยนี่อยากให้แบกก็ได้ข่อย
แม่บ่
อ๋อเพราะว่าน้องมูนี่
เจ้าบ่คิดว่า
บ่ได้
เจ้าบ่คิดว่าอันน้ำหนักเข่ากับน้ำหนักแล้วน่ะมันทำนี่กล้วยบ่จัก
ล่มแล้วยังมีช็อตต่ออีก
เออ บ่
เป็นอะไรใช่หัว
เป็นนี่กันก็ได้
โดย
เรียงเลยกันเนาะ
โดย โอเคฮะขอบมุกขอบใจทั้งหมดเสียงอะไรมาตั้งแต่เมื่อเกิดเหตุเพื่อนอันมือน้องหมวยนอนเพื่อนพี่น้อง
เอออันนั้นมาถามอยู่ ว่าอัน ประตูมันล็อกแบบไรอันบ่พัดยันคือบ่ได้แฮงคือหลุดปุดรถเพิ่นว่านะ
เฮาบ่ได้เบิ่งทำอีกลอง
เพิ่นว่าอยาก
เป็นหลอกใหม่เลย
ว่าไปเบิ่งในบ้าน
โอ้มันนั่นแหละเฮามื้อนั้นเฮาก็มาแต่นั่นเนาะ
แล้วเพราะว่าพูดว่าเดี๋ยวเฮาบ่ได้เบิ่งเลยแล้วมื้อนี้
แม่น ก็เลยโอ้มันเป็นก้อนไม้อันนี้
โอ้ ก่อนนี่ชื่อ
แม่
สมมุติว่าเข้ามา
อ๋อมันเป็นแบบนี้
สมมติว่าเขามานี่เขาก็หลอกแบบนี้
ถ้าบ่ล็อกนี่ประตูมันสิเปิดแม่นบ่
แม่นมันก็บ่เปิดมันก็สิเป็นแบบนี้เวลาเราบ่หลอก มันสิเป็นแบบนี้ อันนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่นหลอกพัดลมก็บ่ได้เปิด
คล้ายๆว่ามันอยู่ในบ่มีตัวนี้แม่นบ่
แม่น
บ่มีบ่
บ่มี
โอ
เอ้า
้
คุณ ทางบ่เสียงเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย งอมงอมงอมแงม อู้เฮ็ดไปนั่นเลยบ่พายเลย ทุ
ลอยเลยนี่
โดยอ่ะ
กินข้าวกินข้าวพี่น้องเลย
<laughs> สบายดี เป็นเจ้าบุกหรือบ่บุกที่เพิ่นน่ะบ่นี่
บุกที่แล้วขออนุญาตเลยเด้
ขออนุญาตเด้อบ่เพิ่นปากได้
จัก
เพิ่นยังบ่ได้บอกบ่
ยังไม่ได้บอกอ่ะจำเป็นแล้วมันหิวแห้งเลยนี่
หิวแห้งเลยกินกับหยังอันนี่
มันพอดีสั่งกับข้าวมา ให้ลูกว่าลูกว่าลืมลงเอามา กินได้ใช่
ยังเช้านี่นะ
อันนี้ข้าวต้ม
พาอยู่ <laughs> ถงจนขาด โอ้ทุ
กินนะพ่อเจ้า
ยัง บัดสิญาติเจ้ากินก็ โอ้ย อีตนเจ้าได้
ให้ค่อยซะ
ให้เจ้าซะ
บ่ได้ ว่าก็หลายกับใครอยู่เนาะ
<laughs> เลย
เอานี่แล้วนี่มาเลยพี่น้องเลย
คืออะไร ว่าคือว่าพาลูกสาวไปหาหมอบ่ เป็นยังอะนะ
โอ้ทั้งลูกสาวทั้งประตูไปพร้อมกันเลยแพ็คคู่เลยมื้อนี้
เอ้าประตูเราอันยังบ่เศร้าบ่
ว่าเช้ากับบ่เช้าก็ยังคันสิเว้าก็ยังบ่เช้าเนาะ เพราะว่า มื้อเช้านี่ก็สิพาเราไปเราตื่นมาเราเจ็บแฮงเลยแบบไอแบบเรามันแย่หนูเลย
แย่ช่วงเลย โอ้แต่ว่าที่เจ้าขึ้นหน้านะบ่แม่นแล้วติ
ไป บ่นั่นผู้
<laughs>
เหตุการณ์ผู้เพิ่นมานำซื่อนั่นน่ะ
โอ้ยข่อยตกใจเจ้าพาประตูไปหาหมอ
เราจะบ่ได้เบิ่งปกได้ก็มันขึ้นแล้วก็ปล่อย้ไปเลย
โอ ไหวเนาะ คิดว่าแบบนั้นน่ะบ่แม่นได้เนาะ
อ๋อกันมามันไหลนะข่อยก็เอาตัวนั้นเลย
<laughs> ว่าพาประตูไปหาหมอแล้วตอนที่เจ้าขึ้นนี่บ่แม่นเนาะ
เลย บ่แม่น
ตกใจเบิดเลย
เพราะว่า แต่ว่าอาการเราก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ติดตาม
แต่ว่าประตูยังอยู่หมอพี่บ่
บ่เมื่อบ้านแล้ว
ป้องัวกินมันเล่าบาดนี่โอ้เสียแค่ว่ามันนี่งัวกินได้เจ็บท้อง
โอ้ยชิ้นเลยเด้
อ๋อ
ชิ้นแล้ว
ชินแล้วเนาะ
ชิ้นแล้ว
ตัว
ตัวนี้เพิ่นปลูกนะให้งัวกินน้ำ
บ่ป่วยงัวกินบ่ดีนะ
ตุ้ยพี่แบ่งกันกินน้ำ
ว้าทุไปพี่น้องเลยเนาะ
และทั้งลูกกาเป็นไข่ข้อวิดานเชื่อบ่ได้เป็นไข่วัดใหญ่วัดยางดอก
ใครอยู่
แต่ย่านบ่ติดทั้ง
ไป
แม่น้องยูริเพราะว่ามื้อนั้นไปน้ำกันได้เพราะ
แม่ยูริแล้วเป็นอย่างนั้นนะ
เป็นไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่เอาอันตรายเลยเนาะ
โควิดกันสิเว้ากันยังบ่ทันเซาอยู่ในนี้ก็
ไข่ตัวนี้เข้ามาหาภายนี่เป็นเดือนพุ่นได้
มัน สั่นสิได้สั่นแล้วก็หากแต่เมาอีก แบบมึนนะคันสิเว้ากัน
อันตรายเนาะ
นานเซา
โดย
แต่ว่าทางน้อยๆมันคอไปดานซื้อเนาะ
อ๋อ ฉันไม่แต่ให้ทั้งบ่เสียงกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ พอดีมื้อนี้ทางสวนกะ มีทางแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศให้ ซื้อข้าวมาให้ทางบ่พัด
บ่พัดนี่บ่
โดยแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่ทางบ่พัดเพิ่นเนาะ
ช่วงนี้เราบ่ค่อยอยู่หรอกบ่พัดนี่เพราะว่าเรามีแต่ไปเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
เพราะว่า
สิอยู่ก็อยู่แต่เมียเราหั่นแหละ
โดยก็นั่นแหละอยู่กับเมียก็มอบให้เมียนะ
ให้เมียหั่นแหละเมียจะได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้รอ
ถ้าผัวมาแต่เวียกเนาะ
ได้เวียกงานก็ช่วยกินเลยจึงมีแฮงเนาะ
ของพวกนี้ต้องยกให้เมีย
ยกให้เมีย
ช่วย
โดย
ดีแล้วนี่
ปอทองมีไล่ง่วยเพื่อนเจ้าแน่ เนี่ยเข้าเต็มชวนอยู่หัน
บ่ตั้งบ่ไปใช้ดอกนี่ก็เนาะ
อ๋อ
ไปไล่ไปได้บ่
ไล่ทางไหนบัดนี่ไปเจอไปแล้วนี่ไปไล่ง่วยนี่
มันสิออกมันสินั่น
บ่เสียงไปก่อนเด้อเด้อโดยสบายดี
ต้องก่อนทีนั่นก็
ฮะ
หาแห้งมาเสี่ยงก่อนเลยไปย่าน่ะ
หาแห้งก่อนบ่อ๋อเราหิวข้าวอยู่แล้วกินข้าวก่อนเป็นยัง
เฮ้ยหาไปแว่น่ะ
อันนี้นะนี่ เจ้าหนนผลมาเลยผลลงมีแต่
เข้าบ่
โดยไปฉันพุ่นน่ะนั่งพุ่นนั่นเรามาไล่งัวเราไปฉันเอารอดเรา ไป
มา
เนาะ
มามิ มาผลลงเลยได้นี่
มาที่
ให้เราหามาแบ่ง
แม่นบ่ใช่นั่นก็ได้เราคือสิหามได้อยู่หรอกเนาะ
ถ้าข้อยนี่อยากให้แบกก็ได้
แบกบ่
อ๋อพาว่าน้องมูนี่
บ่เลย
เจ้าบ่คิดว่าอันน้ำหนักเข่ากับน้ำหนักแล้วน่ะมันทำนี่กล้วยบ่จัก
ล่มแล้วยังมีช็อตต่ออีก
บ่
เป็นอะไรใช่หัวกันตอนนี้มา
โอ้คักแท้นี่บ่
ได้เลย
โอ้โหได้ผลลง
ได้ผลก็ผลลงที่นี่ก็
เดี๋ยวเราได้มาเข่าก่อนอ้าวพอจะเมฆเนาะสบายดีเด้อใส่ผัวเจ้าบ่ได้มาบ่อยู่บ่
อยู่เพิ่นไปเสียอย่างนั้น
โดยเอาอันนั้นเดี๋ยว เข้ากว่านะ
ล่มบึ้มลงนี่ห่วย
โอ้ เอาไว้ทางหน้านี่ก่อน
ได้
เสียนั่นแหละนักไอ้เนาะ
โดยไว้ทางหน้านี่แหละก่อน โดย
เนาะ
โดย โอเค ขอบมุกขอบใจทั้งบ่เสียงหลายเด้อ
มุกใจเสีย
โดย เอาพี่สามียังอยู่ เดี๋ยวนี่ให้แจกก่อน ยังมีอีกอยู่มีแถมมีลูกบัดนี้
แถมลูกน้ำ
ใช่นะออกกันกวนเนาะ โอ้ยเจ้ากะเห็นว่ากะ
นี่
โดยขอบมุกขอบใจละลาย
โอ้ยสิไปได้
ชิ้นแห้งกับลูกชิ้น
โดย
มาพอให้ชูลูกชูเต้ากิน
มันละงามซัก
โถ ไป
เข้าตรงไหน
ได้ป่องมันเข้า
ป้าตัว บาทนี้ โอ้ข้าว50 กิโล
โดย
ซื้อมาให้ทางสาวเมฆเพิ่นหอยพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นเนาะ ก่อนสิบอกทางผู้รักผู้ใหญ่ที่ซื้อมาอยากให้ทางสาวเมฆพาชมสวนเนี่ย เนาะน้อยหนึงเพราะว่าคือว่าผักหญ้าตอกตานี่ชนใจผักโหระพาหน้านี่ อ๋อ คือว่ายังบ่ได้มาเข้ามาล่ำมือหนึงนี่คือว่าเขียวกึ่มเลยนี่
โดย
สามีกันหนีบไม้ให้แน่เนาะ เอาสิบอกว่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แม่นไผมาเบิ่งชมสวนเนาะก่อน อ๋อ ผักโหระพาผัดใส่หมูได้ผัดเผ็ดนี่สามี
โดย
เอาเจ้าจัดการให้กับแล้วก็
ฮะป้าดโตทางพุ่นก็โวยโวยวายอยู่ทางนั้นเนาะ
เอารถ
มันเอาไปขายป่ะสามี
บ่
คือเอาไปขายตลาดนี่เพิ่นบ่ซื้อบ่
เพิ่นก็ซื้ออยู่แต่ว่าเฮาบ่สู้ลงเฮายากลูกนะ
เป็นแบบเงียบแท้มื้อนี้บ่ อ๋อของดีผู้ใดเก็บมาแต่ไส
ไอ้แบบเงียบๆแบบไรแบบหนึงเนาะ
โดย
ผักโหระพาไอ้นี่ผักแพรวบ่
แม่นผักแพรว
ใส่ชั่วอึ่งได้เนาะ
แม่นเสื้ออึ่งเสื้อไก่
อ๋อตัว
งัวกินมัน
คุณป้าป้ารอเบิ่งอีกสักหน่อยก่อน
โดย
ใจได้เนาะมาตายมาแบบตายนิ่ม
นี่
ยังเบี้ยงสาวคนนี่นะ
อันนี้เบี้ยผักขม
ผักขมบ่นี่นะ
โดย
โอ้เขียวเบี้ยมเขือบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเบี้ยมะเขืออะไรสิเป็นตัว
โอ้ผักขมมันนี่ นั่นดอกผักนั่นแต่ว่ามันบ่ค่อยงามเนาะ
อีหยังอะน่ะของดีบ่นั่นน่ะ
เอ้าข่อยว่าอยู่ของดีว่าอยู่
ป้าโต เอาผ้าเอามีดมาซั่น
โอ้ ตากฝนไปสินี่ พอยได้เนาะ
ก็บ่พอย
บ่พอย ต้องตากแดดแห้ง
ๆ ตาก เอาตากแดดแล้วก็ตากฝนเด้ เพิ่นซาเพิ่นบอกว่า
ให้เก็บมานี่นะ
น้องบอมน้องบีม
เก็บมาจากไสนี่นะ
เก็บมาแต่ต้นຫັ້นแหละ
อ๋อ เก็บมาสิเพื่อแบบได้ผ่าขายด้วย
ผ่าขายบ่
กินนี่นะ
แม่น อันนี้ผ่าขาย
โอ้
ซื้อก็ขาย แบบฮอดยามมันหั้นนะ
โอ้ น้องบอมกับน้องบีมคิดว่าบ่พัดได้เก็บมาแบบว่าไปเสียหญ้ามัน มันหยังเก็บมาโฮมไว้ บ่แม่นเนาะ
โดย น้องบอมน้องบีมเพิ่นว่า แม่ แม่เอาคุมาให้แน่ สิไปเก็บหมากกะบก แม่ถามว่าไปเก็บไส เด้ เพิ่นว่าแถวต้นนี่เด้ เพิ่นว่า บัดยามห่อข้าวแล้วลางเทื่อเฮาผ่าขายหั้นนะ
แม่น ใกล้เด้เนาะ เดือน 9 นี่เนาะ
แม่น แม่น
ข้าวบ่รับดีนี่เพิ่นต้องใส่หมากกะบก
โดย
ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยังซะแม่ หมากกะบกนี่
เฮาก็บ่ฮู้
ถึงว่าหมากอันนี้บ่ฮู้คือกันว่ะ
เนาะ
กะบก
คนอีสาน ภาคอีสานเฮาอาจสิฮู้เนาะ
หมากกะบกคือกัน
แม่น
หมากกะบกคือกันแต่ว่าไทยแท้ๆนี่เพิ่นก็อาจสิบ่ได้ฮู้
แม่น เพิ่นก็หมากกะบก หมากกะบก
หมากกะบก บ่มีเด้อเจ้าก็เนาะ FC
แต่ว่า แม่น แต่ว่าหมากอันคนภาคอีสานเพิ่นก็คือกันเว้าคือกันกับเฮานี่แหละ แม่น หมากกะบกนั่น
โอ้ มาตั้งแต่มื้อเกิดเหตุ มื้ออันมื้อน้องหมวยนอนพ่อพี่น้อง
เออ ฮะ
แต่บ่ได้แนมนะ
เว้าเรื่องเกิดเหตุแล้วข้อยก็ อันกับเพิ่นก็คิดอันนั้นมาถามอยู่ ว่าอันประตูมันล็อกแบบใด อันว่าพัดยันคือบ่ได้แฮง คือหลุดปุดโลด เพิ่นว่าหั้นนะ เพิ่นว่าอยาก
เป็นล็อกไม้เด้
โอ้ มันนั่นแหละ เฮามื้อนั้นเฮาก็บ่แต่นั่นเนาะ
แต่เพราะว่าพูดว่าเฮาบ่ได้เบิ่งเลยแหละ
แม่น ก็เลยว่าแม่นหยังอันมันบ่ได้เป็นแบบว่ากลอนเหล็กกลอนหยังบ่ เพิ่นว่านะ เพราะว่าทั้งว่าพัดตีนยันก็คือหักปวบเข้าไปเลยนะ โอ้
ไป
เฮือนขึ้นไปเบิ่ง
บ่จะขึ้นเบิ่งมาเฮ็ดนี่ว่าแม่นเนาะ
มีอยู่บ่แถวนี้ บ่เอาไว้บ่
ให้ก่อนแบบว่าอันนั้นทางนี้
โอ้ ขึ้นเบิ่งจุดเกิดเหตุมื้อนั้น โอ้ มันเป็นกลอนไม้อันนี้
กลอนนี่ชื่อ
แม่น
เบิ่ง เดี๋ยวสะบุญขออนุญาตเข้าห้องได้ จะเบิ่งอันชิ้นแห้งอันนั้น โดย อุ้ย หลานนอน
โดย
อ่ะ สะเมฆลองล็อกเบิ่ง สมมุติว่าเข้ามา
เข้ามา เฮาก็ล็อกแบบนี้
เออ ถ้าบ่ล็อกนี่ประตูมันสิเปิดแม่นบ่
แม่น มันก็บ่เปิด มันก็สิเป็นแบบนี้ เวลาเฮาบ่ล็อก มันสิเป็นแบบนี้ อันนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวแล้วเพิ่นล็อก พัดลมก็บ่ได้เปิด
คล้ายๆว่ามันอยู่ใน บ่มีตัวนี้แม่นบ่
แม่น
บ่มีบ่
บ่มี
เอ้า
โอ้ แม่นแล้ว
ปกติก่อนนั่นต้องล็อกในพุ้นเด้เนาะ
แม่น
โอ้ ช่างว่าแท้
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อมาใส่ เพิ่นซื้อใส่แต่ล็อกนอก ล็อกนอก
ได้แล่นมามื้อนั้นบ่วัดยันรถ อันนี้มันก็ง่ายเนาะ มันก็ร้อน
เพิ่นยันแล้วมันก็ดอน
แต่ว่าเฮามืออันพวกนี่มันบ่นั่นเนาะ มือตบมือหยังนี่
โดย แต่ว่าเขามีลองดันๆ เข้ามาดู
ดันมันด้วยว่าไหม
เด้
น้องมันก็บอก
เฮาต้องใส่แฮง
พอยันออกมาปุ๊บ น้องหมวยก็นอนคดอยู่นี่เลย อยู่แจนี่เลย
โดย
แหละแปลกน้องหมวยบ่นอนที่นอนหั่นแหละเนาะ
โดย
ไปซะไป เรื่องเกินในเข้าห้องกันเด้นี่พุทธเอ้ย
เพราะว่าถ้าเป็นกลอนเหล็กแบบนี้นี่
คันสิเป็นก้อนเหล็กแบบนี้นี่
ห้าเทื่อยังบ่ออก
แบบนี้นี่มันสิยาก
เนาะ
แต่ว่าห้องนี่เป็นกลอนเหล็ก
แม่น
ของชุมเจ้านี่
ก้อนเหล็ก
อ๋อ กลอนเหล็กอันนี้บ่ได้เลยเด้เนาะ
บ่ฮะ คือบ่หันเอาตัวนี้เข้าไปใส่ตัวใน
เพราะว่าแบบว่าได้เงินแล้วเพิ่นสิซื้ออีกต่างหาก
อ๋อ เพราะว่าอยู่นอกไปสิล็อกยังไงนี่
เอาเวลาเฮาบ่อยู่เฮาก็ล็อก ล็อกไว้
โอ้ย ล็อกกัน
ล็อกกันยังได้
เนาะ
โอ้โห
เจ้าเอาผ้าบ่แตกต่างกับเจ้าเอาผ้านิบไว้แล้วก็ดึง
กันยังได้เลยนะ อัน
โดย
มันก็ทำว่ามีหูกระต่ายใครอยู่เนาะ
ห้องนั่นมันบ่มีก้อนเหล็ก
โอ้ บาดนี้
เนาะ พอสิหาย เพิ่นก็คือสิหายข้องใจได้แล้ว
แม่น คือยังบ่พันขยัน
เพราะว่า
แฮงแท้ว่ะเนาะ
มันก็เป็นกลอนไม้เนาะ ยันนอกนั้นแห้งๆ หน่อยๆ หนึ่งมันก็หลุดปุดแล้วแหละ
บาดนี้ มาเข้าเรื่องตัวที่เขานำจำปาพี่ได้บาดนี้
แม่น
เขาอยู่เขากินยังมีหลายอยู่บ่ เขานำจำปา
บ่มีเบิดเลย เมื่อเช้านี้ก็ไปซื้อ 4 โล
ไปซื้อ 4 โล
โดย
บ่ได้ตั๋วบ่
บ่ ได้ให้เบิ่งก็ได้
ไอ้เอามาเบิ่งดู ว่าถือว่าหมอเจาะ
เนาะ
ชื่อมาแล้วเนาะ คือชื่อเนาะ
แม่น
ยันตั๋วเขาไปเอาเขามาเลย
มาเช้านี้ 4 โล
โอ้ นี่เด้
นี่บ่ไปซื้อนะ
แม่น
4 โลบ่นี่นะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เคยว่าซื้อเป็นสอบเป็นหยังนี้แล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินซื้อเป็นสอบ
ปกติก็ซื้อ
โล 15,000 ไปซื้อในโรงสีเขาเจ้า
15,000 แม่น เขาอยากนั่นอยู่
อันนี้มันบูงามเนาะ คิดว่ามันอยู่ใน
บ่ แต่ว่าขาประจำเฮาแล้วบอกแล้วอยู่ เอาแบบนั้นแหละ ว่าแบบงามแน่
โอ้ อันนี้ซำนี่หันมาได้จักเทื่อบัดนี้
ประมาณสามสี่เทื่อพุ้น
พอสามสี่เทื่อพุ้นบ่นี่
โอ้ มันก็เนาะ 4 โลแหละ
เทื่อละถ้วย โอ้ ถ้วยกับถ้วยปลาย
แม่น
คือน้อยแต่ว่ามันอยู่ในกระถางเนาะ
โดย
นั่นแหละ พอดีเหมาะเจาะเลย ข้าวเบิดไปซื้อมาพอดี
โดย
เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่านั่นนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเป็นชอบอันนี้หั่น ส่วนหลายถ้าว่าถ้าบ่แม่นผู้หลักผู้ใหญ่ซื้อนี่ เฮาบ่เคยซื้อมาเป็นชอบใหญ่จักเทื่อ
แม่น เพราะว่าเฮาสิซื้อ เฮาก็แบ่งเงินไว้ซื้อนมลูก
แบ่งนะ ว่าแล้วก็เนาะ แบ่งหลายส่วน
แบ่งหลายส่วนไปซื้อนมให้ลูก
แม่น
แน่ แต่ส่วนหนึ่งซื้อข้าวแน่
โอ้
เพราะว่าคนเดียวหาเงินเนาะ
700,000 800,000 บ่แม่นธรรมดาเลยเนาะ
เอาลูก
เอาลูก ถ้าว่าพัดไปหาหน่อไม้กะหามาได้กะทางสามีไปขายเนาะ
ซื้อนมแน่
แม่น
หาหน่อไม้ขายมันสิได้ส่ำใดเนาะ นำแสน
อ้าว หน่อไม้เฮ้ย ก็ฮู้อยู่
เท่าใดขาย
กล่องละ 10
กล่องละ 10
แม่น
10 กล่องจะได้แสน
แต่บัดนี้เจ้าสิเอามาหลายส่ำใดป่านนี้ หน่อไม้ความมันหนักเนาะ
แม่น
สูงสุดก็แสนเนาะ
แม่น
ถ้าเฮาได้ขาย เฮาจั่งได้เงิน คันเฮาแบบเพิ่นบ่มาซื้อ เฮาบ่ได้ขาย เฮาก็บ่มีเงิน
เดี๋ยวมาต้มกินซื่อๆ
แม่น
กินหลายก็บ่ดี อีกก็พอขึ้น
แจกพี่น้องไปอีก
แต่มื้อนี้บ่พัดไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นเนาะ
เพิ่นไปเสียหญ้า
เสียหญ้า ไปรับจ้างเสียหญ้า ไปหาเงินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วก็เนาะ
โดย
นี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ที่เฮาได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาเนาะ แม่เพิ่นว่าเห็นสาวเมฆแล้วนั่น จักแม่เป็นจังไดลูกเอ้ย แบบคืองอยๆ แงวๆ เอ็นแบบถึกชะตาหรือว่าขี้บาปมันนะ แบบว่า แบบเห็นสาวเมฆอุ้มลูกอุ้มหยัง แต่แม่ก็อยากคิดอยากซื้อข้าวให้แล้วว่า อยากซื้อข้าวให้ แล้วลูกซื้อไปให้สาวเมฆได้บ่ เฮาก็ได้อะ เฮาบ่ได้เป็นหยัง เฮาบ่ได้ผิดหยังกันกับสาวเมฆแต่ใดมาแล้วนะ
แม่น แม่น
บ่เคยเนาะ
แม่น
บ่เคยว่ามีอันน่ะมากมายกันพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
กะซื้อมาให้ทางสาวเมฆกับบ่าวพัด
แม่น
50 กิโลกับซี้นแห้งเจ็ดมัด
โดย
เนาะ แล้วก็ลูกชิ้นมาไว้ให้สู่น้องบอมน้องบีมกิน เพราะว่าเห็นต้มหมกต้มหมี่ใส่ลูกชิ้นนี่หอยหอยมัก
แม่น คักเลยเนาะ
โดย
ผักบุ้งใส่น้ำแน่บัดนี้ โอ้ย
โอ้ย สุดยอดเลย
โอ้ ทางเราก็สวนผักสวนหญ้าหลายจ้ะ
โอ้ บ่ได้มาแต่โดนเลยเนาะ
เครือบวบก็ลามขึ้นเป็นหัวเลยบาด
อันนี้ฮะ งัวกินได้บ่ทอง
โอ้ ผู้มากน้อยมันกำลังเป็นลายจังหมดแล้วเนาะ
อันนั้นเด้ ออกไปนอน
โอ้ มันในสวนเพิ่นมันบ่มีหัวบ่
อันนั้นแบบเฮาบ่อยาก อันนั้นแล้วก็ออกไปนอนเล่นอยู่พุ้น
อยู่ไส อยู่บ่อนเก่า
อยู่สวนเก่านั่นแหละ
โอ้ อยู่พุ้นมันก็มีเครื่องปลูกไงเนาะ
แม่น
เออ
โอ้ ช่วงไปนอนอยู่พุ้น คิดว่านอนอยู่พี้นอนบ่หลับนะ
<laughs>
อยากไปนอนนี่ซื่อๆ ได้คือกัน
เฮาอยากออกไปหลิ้น โดนๆ เฮาออกไปเทื่อหนึ่งนะ
ไปเบิ่งสวนเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งสวนปลูกสวนผังอยู่แถวนั้น
บัดนี้เขา 50 โลนี่ก็สิได้ล้นเติบแล้วบัดนี้เนาะ พอพัดมาบ่แรงก็หอยจากมาเมื่อยๆ ให้มีแฮงเนาะ
โอ้ <laughs> เห็นข้าว 50 โลนี่ก็
หอยเพิ่นก็สิตื่นแล้ว
เออ
เข้ามาแต่เช้า
ตั้งไว้หน้าประตูเลยเนาะ
เออ
เข้ามา
เฮ้ย เต้มาแล้ว เฮ้ย แบกเข้าไปแน่เนาะ โย่ มาใส่เพิ่นเนาะ
นี่ก็เป็นของทางแม่เปียนกับพ่อแซนดี้เด้อ สาวเมฆเด้อ ที่เพิ่นให้เฮาซื้อข้าวมาให้เจ้า
โดย
ที่เพิ่นได้เคยสุดซวยน้องหมวยมาตลอดแหละ
โดย
เนาะทั้งแม่ฮักของเฮาได้พ่อพี่น้องทางสบุญก็นับถือแบบเป็นแม่ฮักเลยเพราะว่าทั้งแม่เพิ่นน้ำจิตน้ำใจประเสริฐทางน้องหมวยก็ที่มีแต่แม่เพิ่นแบบว่า
โดย
ซอยมาแล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านมาก็ซอยพ่อพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นก็เอ็นดูน้องหมวยคนหนึงเนาะ
แม่น ได้เนาะ
แล้วก็ต่อมานี่ก็ เพิ่นก็เห็นทางสาวเมฆ เพิ่นว่าอยากซื้อหรือว่าถึกชะตาได้อยากซื้อข้าวให้
โดย
มีแต่ให้น้องสาวเมฆนี่แหละฝากความมุกขอบใจทั้งแม่เปียนกับพ่อแซนดี้อยู่ทั้งอเมริกาเนาะ
โดย
ขอบใจเด้อแม่เปลี่ยนกับพ่อเซนดี้ที่ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ลูกที่สืบให้ลูก กับแม่ท่านมา จำได้ก็ขอให้กลับคืนให้แม่ เปลี่ยนกับพ่อเซนดี้ตลอดไปเด้อ
โอ้
โดย
ยสาธุเนาะ
สาธุ ขอบใจบ่าวทองมีกับสาวบุญเด้อที่เป็นสะพานบุญมาให้
โดย
โดย
โด
ขอให้เจ็บสิ่งใดขอให้สมหมากสมผลเด้อ
ย
โดย
ทองมีกับสาวบุญ
โดย
โดย
โดยสาธุ
สาธุเนาะ กินข้าวกินน้ำอยู่บ่คือจ่อยแท้ มีอยู่บ่ใส่เจ้านะ
<laughs>
<laughs> เนาะป้อยแบบ
จักโลจักโล
จ่อย
จักโลเจ้า
แต่เก่าติด40 41
แล้วว่าเชียงว่าจะให้รับแบกของกว่าอันนี้ 50โล
ลอง
โอ้
เกินน้ำหนักของเรา
แค่นี้ก็รับแบกนะรับแบกน้ำหนัก
ว่าถ้าเราถ้าสิให้ดีเราก็จะไปแก้คือปากศอกตักออกมาเท่าหน่อย
หลาย <laughs> แม่เธอละใส่กระทังกันได้มาเนาะ
แม่น
โดย
ไปเห็นแล้วแบกเป็นอย่างว่าเชียงว่าลองเบิ่งเป็นอย่างว่าเราหยอกกันแล้วแล้วก็หยอกกันแหละ
เราหยอกไปซื้อลองใจเนาะมาลองใจสามีเพิ่น
เออแล้วก็ว่าหยอกกันแหละ อืม
ดิดหอยพี่น้องเลย
<laughs>
สามีแต่ว่าเฮาก็จะได้ขอตัวไปเรียกไปงานก่อนมื้อนี้เฮาก็ได้เอาข้าวมาให้
โดย
ทางเจ้าเนาะ
แม่น
ที่ว่าดีมุกดีใจนำมีข้าวกินแหน่เพราะว่าของอยู่ของกินนี่ทั้งบ่พัดเรานี่เป็นคนขยันอยู่แล้ว
โดย
แม่น
พอได้อยู่คือเรามัก
แม่น
แกงหน่อไม้ไปหาขุดดอกจิรอหรือว่าเครื่องปลูกเครื่องพังแถบนี้แหละ
เรียกว่าพักยาวแถวนี้เนาะ
แม่น
หลายผู้เต็มอยู่
พอได้อยู่ แต่ว่านี่หั่น
อืม
บัดนี้จักสิไปหากินแน่จักสิหาเงินซื้อข้าวแน่
โดย
บัดนี้ใครอยู่มีข้าวแล้วมีแต่หากินอย่างเดียวมาสู่ลูกสู่เต้าสู่เมียเนาะ
แม่น แม่น
มีแต่ว่าจังใดก็ ฝากบอกว่าพลาดได้เนาะมาบ่พอทางเราบ่นี่
แม่น
โดย
จะได้กลับปะแล้วบัดนี้
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
เลย
โด ยไปว่าบางมีไปเนาะ
เลย ไปวันนี้ไป
ไป
สิได้ไปเวียกต่อเฮากันเลย
โดย
เลย
ไปก็โอเคเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสุวรรณก็ได้มาเข้ามาทางเฮือนของบ่าวพัดอีกรอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ เรื่องที่เกิดเหตุก็บ่ได้สังเกตเรื่องปลูกผักปลูกหญ้าแล้วหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาสิได้มาเห็นมื้อนี้เนาะเครื่องปลูกเครื่องพังเรา คือว่าโอ้โอเคแหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้แหละซำนี้เนาะ จะเอาไปใช้บัดนี้
ฝากตู้น้องหมวย
โอ้ ไปฝากแช่ไว้ก่อน ฝากแช่นำกันก่อน ซั้นโอเค พ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เปียนกับพ่อแสนดี ที่มีน้ำจิตน้ำใจประเสริฐ ที่ได้ชดช่วยทางครอบครัวของบ่าวพัดในครั้งนี้เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อเนาะ ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ ขอให้กับหาพ่อกับแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อ สำหรับคลิปนี้ทางลูกขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ พ้อกันอีกคลิปหน้า ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สบายดี